สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Son of the Sun นะครับ พบกับผม ผู้อ่านนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเวลาเดิมนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันกับคลิปวิดีโอในหัวข้อ นั่นแหละครับตามชื่อคลิปเลยก็คือ คุณกับเขาจะได้พบเจอกันเพราะแรงปรารถนา แรงปรารถนา มันก็เป็นหนึ่งใน หลักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่เราจะดึงดูดสิ่งใดมา เพราะมันเหมือนจะเป็นการตั้งเป้าหมายให้เราไปสู่จุดๆนั้นได้อย่างเร็วขึ้น แรงปรารถนานี่เปรียบเสมือนกับเป็นแรงขับนะครับถ้าผมเปรียบง่ายๆก็จะคล้ายๆกับน้ำมันนะที่เติมลงไปในรถได้ทำให้รถมันวิ่งไปข้างหน้าได้นะครับไม่ต้องจริงจังกับการอุปมาของผมมากนะครับไม่ได้เก่ง <laughs> เพราะฉะนั้น นะหากใครคิดว่าคลิปนี้คือคลิปของคุณนะครับก็ลองมารับชมดูได้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์แชร์ Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะว้ายไพ่กระเด็นอีกแย้ว ไพ่กระเด็นอีกแย้วไพ่กระเด็นอีกแย้วFour of Pentacles หุยภาพน่ารัก ภาพน่ารักจัง Four of Pentacles ขึ้นมาใบแรกเลยนะครับ ชาวธาตุดินนะครับคุณกับเขาเกี่ยวข้องกับพลังงานธาตุดินก็คือราศีพฤษภกันมังกรนะครับ นะแต่จริงๆราศีไหนก็ได้แหละนะ พลังงานเนี้ยบ่งบอกถึงตัวคุณก่อนนะว่าตัวคุณที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะถ้าไม่ใช่คน introvert นะก็คือเป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงก็จะเป็นคนที่ขี้อายมากหน้าแดงนะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวชอบใช้ชีวิตอยู่ในโลกของตัวเองนะไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวผู้อ่านเองนี่แหละนะผู้อ่านก็เป็นคนแบบนี้นะ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะครับเกลียดเรื่องราววุ่นวายข้างนอกนะ แล้วยังไงต่อ วันนี้ผมใช้เด็คนี้เลยนะ เล่าเรื่องเลย นะครับว่าคุณเขาจะเจอกันได้ยังไงหลายคนสงสัยว่าเอ้าอยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วจะได้เจอกันได้ยังไงใจเย็นๆตัวเองเดี๋ยวให้ไพ่เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะบอกเองอะเนาะ เจ็ด ภาพสวยอะเพื่อนเพื่อนๆตัวเองดูดิ ภาพสวยมากผมชมคนทำไพ่เลยอะ โอ้ยขนลุก ทีเนี้ยพอมีไพ่เดทขึ้นมา ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะมีแนวคิดที่จะปฏิวัติหรือเริ่ม เหมือนกับค่อยๆออกจากจุดเดิมออกจาก safe zone ที่ปลอดภัยไปทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นสำหรับคนปกติอะนะ คือจริงๆคุณ introvert ก็ปกตินี่แหละแต่มันเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้บูลลี่นะอย่าเข้าใจผิดเพียงแต่ว่าคน introvert คนขี้อายหรือคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงเนี่ยการที่จะกล้าออกไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ท้าทายมันคงเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับถ้าใครที่เป็นแบบนี้จะเข้าใจ หัวอกกันดีเลย Three of Wands สามไม้เท้า พลังงานของคุณในตอนนี้รู้สึกว่าสาเหตุที่คุณตัดสินใจที่จะออกจาก safe zone เพื่อพัฒนาชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่เหตุผลก็คือ Three of Wands คุณอยากจะเป็นคนที่มั่นคงในตัวเองอยากจะมั่นคงในชีวิตอยากจะหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ดีขึ้นคน introvert คนโลกส่วนตัวสูงนะครับหรือคนขี้อายเนี่ยเวลาเขาทำงานทำการอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้พูดไปทุกคนนะแต่ถ้าที่เห็นจากส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในด้านของการสร้างปฏิสัมพันธ์ในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นในสังคมที่ทำงานแล้วก็ ยากอยู่เหมือนกันจริงไหมล่ะ ถ้าไม่จริงแย้งได้คอมเมนต์คุยได้นะเป็นความรู้ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เท่าที่ผมเจอรวมถึงประสบการณ์ในตัวผมเองเนี่ย การจะเข้าสังคมหรือการที่จะปฏิวัติกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำในสิ่งที่แปลกใหม่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขาแต่คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ผมขอชื่นชมคุณคุณนั่นแหละขอชื่นชม ว่าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ถึงแม้ว่าลึกๆอาจจะไม่มั่นใจ 100% นะแต่คุณเชื่อว่ามันจะดีกว่าที่เป็นได้แน่นอน Three of Wands ออกมายืนยันแบบนั้น ภาพสวยอ่ะผมเห็นแล้วผมหลงรักเลยอ่ะเหมือนที่ผมหลงรักเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละอี <laughs> หยอดเก่งแหม Five of Swords อ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่ทีเดียวขออีกใบหนึ่ง Hangman บอกได้หลายอย่างมากเลยนะ ผมว่าผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมตัวคุณถึงมีแรงปรารถนาแบบนั้นผมว่าผมพอเข้าใจแล้วแต่ขอพูดจากหน้าไพ่ก่อนนะ คืองี้ Five of Swords ตามด้วย Hangman ตามมานะครับ ตัวคุณเองแน่นอนว่าด้วยคนอุปนิสัย introvert แบบเนี้ยนะการที่จะกล้าทำอะไรสักอย่างเนี้ยแน่นอนครับ Five of Swords ครับมันจะต้องมีปัญหาตามมาคือจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนอุปนิสัยแบบไหนอ่ะเวลาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะก็มักจะกลัวนะครับกลัวปัญหาที่จะตามมาในกรณีนี้เนี่ยน่าจะเป็น The Hangman ก็น่าจะเป็น เอาเท่าที่อ่านหน้าไพ่นะบอกที่รู้สึกได้ คุณกลัวการโดนตำหนิ คนที่มีพลังงานแบบนี้นะกลัวการโดนตำหนิกลัวการเริ่มลงมือทำตั้งแต่ครั้งแรกเพราะกลัวความล้มเหลว Hangman ออกมาบอกแบบนี้นะแล้วตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยไม่ได้เป็นทุกคนนะไม่ค่อยยอมรับหรือรับได้กับสิ่งที่ มันเกิดเป็นความผิดพลาดหรือจะต้องโดนตำหนิตามมาอันนี้คุณไม่ผิดนะคนเรามีความกลัวได้ทั้งนั้นครับเป็นเรื่องปกติ คุณค่อนข้างจะกังวลครับ Five of Swords ตามด้วย Hangman เนี่ยกังวลกับสิ่งที่จะตามมาในการจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะบางคนเนี่ยมีความพร้อมนะคือปกติอยู่แต่บ้านตลอดแต่ตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากแบมือขอเงินพ่อแม่ไม่อยากจะเป็นภาระให้กับทางบ้านตัดสินใจปฏิวัติตัวเองแต่ลึกๆก็ยังกลัวปัญหาที่จะตามมาเพราะตัวคุณเองก็ยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกไปแต่แรก แต่อย่างน้อยผมก็ขอชื่นชมคุณนะตรงนี้นะว่าคุณกล้ามากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและมันเป็นสิ่งที่ดีด้วย นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยกันผมก็จะทำเหมือนกันนะครับคุณมีเพื่อนแล้วนะคนหนึ่ง แล้วยังไงต่อ แล้วมันเกี่ยวข้องกับพลังงานตรงนี้ยังไง อยากได้กำลังใจเหรอ อู้ตุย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 โอ้โหใช่เลยนี่ครับ Two of Pentacles <laughs> ใช่เลยครับถูกต้องครับ คุณต้องการ คนปลอบใจคุณต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆคุณเพราะลึกๆคุณก็กลัวแฮงแมนก็บอกมาแบบนี้คุณอยากได้ใครสักคนอยู่ข้างๆคอยปลอบใจให้กำลังใจคุณอยู่เคียงข้างกับคุณในยามที่คุณอ่อนแอหรือยามที่คุณไม่ไหวถ้าคนปกติเนี่ยเอาอีกแล้วใช้คำนี้ก็จะบูลลี่อีก ถ้าคนที่เป็นนิสัยที่ไม่ใช่คน introvert อะนะหรือคนที่ขี้น้อยใจขี้อายอะไรแบบเนี้ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยโดยปกติเนี่ย ก็มักจะพึ่งพาตัวเองได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่พัฒนาแล้วแต่ดูเหมือนว่าถ้าเป็นคน introvert ตามพลังงานตรงนี้นะผมไม่ได้บูลลี่นะบอกไว้ก่อนไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดด้วยดักไว้เลย เพียงแต่ว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีอุปนิสัยแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องเหมือนจะเป็นต้องเป็นเรื่องยากสักนิดนึงและเขาต้องการความมั่นใจเขาต้องการกำลังใจ เพราะแน่นอนว่าถ้าเป็นคน introvert คนขี้อายคนขี้น้อยใจคนเข้าสังคมไม่เก่งเพื่อนไม่ค่อยมีอยู่แล้วแต่ลึกๆเขาก็อยากได้ความรักนะครับอยากได้ความรักอยากได้อะไรหล่อเลี้ยงหัวใจเพิ่มเติมพลังไฟให้เขามีความกล้าพอที่จะต่อสู้ในวันข้างหน้าได้ ไม่รู้ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ไหมถ้าไม่ใช่ปิดยังทันนะ โอเคแต่ถ้าเกิดใช่ไปต่อ หรือถ้าเกิดบางทีตัวคุณที่ฟังอาจจะไม่ใช่คน introvert ก็ได้เพียงแต่คุณอะถ้ารู้สึกอยากจะทำอะไรอะ และคุณยังกลัวๆอยู่ในช่วงนี้นะและคุณต้องการใครสักคนหนึ่งพลังงานก็มาในรูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะแต่ผมตีเป็นส่วนน้อย Queen of Wands อ่ะเดี๋ยวขอเปิดให้หมดนะขออ่านทีเดียว The Sun วู้ Page of Swords Page of Cups โอ้โห พลังงานน่ารักมากนะจ๊ะอ่ะลงมา คุณต้องการความรักคุณต้องการนี่ Queen of Wands ครับอยากได้ให้เป็นแรงใจอันนี้คือผมได้บอกไปแล้วแล้วไพ่ก็เพิ่งมาบอกนะ และสิ่งที่คุณอยากได้ที่สุดก็คือ The Sun ครับความสุขความสบายใจ สำหรับคนที่ อุปพลังงานแบบนี้มันเหงา ว้าเหวและโดดเดี่ยวมากนะครับอย่างน้อยเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะครับคอยเป็น Page of Swords ครับ เป็นคนคอยชี้นำทางให้กำลังใจเขา Page of Cups เป็นแรงใจเล็กๆทำให้ตัวของคนที่มีพลังงานตรงนี้หมายถึงคุณอะ ก้าวต่อไปในวันข้างหน้าได้ สู้ต่อไปในวันข้างหน้าได้คุณไม่ได้ขออะไรมากเลยคุณต้องการแค่นี้ ดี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 โอเคแล้ว ยังไงต่อล่ะทีนี้อันนี้คือแรงปรารถนาของพลังงานในวันนี้นะคุณอยากได้ใครสักคนมาอยู่เคียงข้างต่อสู้กับคุณในจุดเริ่มต้นตรงนี้และพร้อมฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน คุณกลัวปัญหาคุณกลัวว่าตัวเองจะไม่แข็งแกร่งพอคุณต้องการใครสักคนหนึ่งเพื่อเป็น ผู้เติมแรงใจเป็นความสบายใจเป็นผู้มอบกำลังใจให้มอบความกล้า อันลึกซึ้งแม้เพียงเล็กน้อยและเป็น ความสุขเล็กๆในใจ คุณต้องการแค่นี้จริงๆอ่ะแล้วคุณจะได้ไหมมา แล้วถ้าจะได้เขาคนนี้เป็นพลังงานแบบไหน อ่ะบอกราศีไหม ธาตุดิน ไม้เท้าเยอะสุดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเยอะสุดเลยนี่ The Sun ด้วยธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แสดงว่าพลังงานวันนี้คนธาตุจริงๆมันก็ทุกธาตุอะธาตุไหนก็ได้แหละแต่ถ้ามากสุดน่าจะเป็นธาตุดินกับธาตุไฟนะครับวันนี้เยอะที่สุดนะ อ่ะแล้วยังไงต่อ คุณกับเขาจะได้พบเจอกันไหมด้วยแรงปรารถนาที่คุณมีคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ไหมเจอยังไงเมื่อไหร่ลักษณะเขาเป็นอย่างไรครับ Nine of Swords ครับ เมื่อคุณเริ่มสู้ครับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำการส่งคนคนนี้มา แล้วยังไงต่อขอเปิดไพ่ให้หมดทีเดียวเลยนะตัวเอง Judgment อะไรอะ Page of Pentacles Ace of Cups Three of Cups ลงมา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  ถามว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนคนนี้มาเมื่อไหร่ นะครับ เมื่อคุณเริ่มสู้เริ่มฮึดนี่แหละครับ ผมว่าคุณก็เริ่มจะมีพลังงานหรือมีความรู้สึกแบบนี้แล้วล่ะนะครับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Judgment ออกมายืนยันว่าเขาจะส่งมาให้อย่างแน่นอนนี่ Page of Pentacles จะส่งคนคนนี้มาให้อย่างแน่นอนเขารับฟังนะครับส่งมาให้แล้วอย่างแน่นอนเมื่อคุณตัดสินใจกล้าปฏิวัติตัวเอง Ace of Cups กล้าที่จะให้อภัยตัวเอง ไม่รู้นะว่าคุณมีความผิดอะไรหรือมีพลังงานไม่ดีอะไรในภูมิหลังที่ทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนเก็บตัว introvert ขี้อายแบบนี้ขี้กลัวแบบนี้แต่จงให้อภัยตัวเองซะและพร้อมให้ตัวเอง Three of Cups มีความสุขและความสบายใจในวันข้างหน้า เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามนี้จะส่งคนคนนี้มาให้ อ่ะทีนี้ดูพลังงานของเขาคนนี้หน่อย นะเอาคร่าวๆว่าเขาเป็นคน ยังไงเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนแบบไหนประเภทอะไรยังไงนะครับ มา ปุ๊บ เอาเด็กเดิมนี่แหละ การสำรับ Six of Pentacles 6เหรียญ เป็นคนที่เคยให้การช่วยเหลือกันมาก่อนเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ในเชิงบุญคุณหรือมีการให้ความช่วยเหลือกันมาในอดีตนะครับมีการช่วยเหลือกันมาในอดีตที่แบบเป็นครั้งหนึ่งที่น่าจดจำนะครับ Ten of Swords นี่ไงช่วยเหลือในยามลำบากจริงๆด้วยเนี่ยคอยช่วยเหลือกันในยามลำบากในยามที่ตัวคุณไม่โอเคคนคนนั้นนั่นแหละจะกลายเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเป็นรักที่คุณปรารถนา Temperance ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบไหนเขาคนนี้ก็จะรู้สึกกับคุณแบบนั้นแหละครับเหมือนกันเป๊ะเลย สถานะที่คุณต้องการจะวางต้องการแบบไหนเขาก็จะปฏิบัติแบบนั้นอย่างแฟร์ๆนะครับ Five of Pentacles เป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่นั่นแหละครับ บางคนตกใจใช่ไหม บางคนกำลังสงสัยใช่ไหมตอนที่เปิดไพ่ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอผู้อ่าน บางคนเรียกผมพ่อหมอพ่อหมอมันจริงเหรอคนคนไหนอ่ะใช่คนที่ผมนึกหรือเปล่าที่คนที่ดิฉันนึกหรือเปล่าครับ ครับ Five of Pentacles ครับ นะครับบอกมายืนยันว่าใช่ครับแบบนั้นแหละครับคนนั้นแหละครับนะ Ace of Pentacles หนึ่งเดียวเท่านั้นด้วย คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้แหละครับ Five of Pentacles แล้วก็ Ace of Pentacles หนึ่งเดียวคนนั้นคนคนนั้นเลยอ่ะที่อยู่ในใจคุณอยู่ในหัวสมองคุณที่คุณกำลังนึกออกอยู่ตอนนี้ คนคนนี้แหละครับที่จะกลายเป็นรัก ในปรารถนาของคุณ ขอดูราศีหน่อยดีกว่า ดูราศีหน่อย หยิบของเล่นมาเล่น แต่แดมไม่ได้เล่นซะนาน วายกินสกายเลย มีนี่ครับธนู ราศีธนูราศี พิจิกตุล นะครับ สามราศีนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หรือเธอหรือคุณ5 9 8นะครับเกี่ยวข้องอะไรบางอย่าง ลองดูนะครับตัวเลขดังกล่าว คนคนนั้นแหละครับที่จะเข้ามาโอเค แล้วสถานการณ์เป็นยังไงขออีก5ใบบอกสถานการณ์หน่อยก็ได้ ว่าคุณกับเขามันจะไปเริ่มอะไรยังไงตรงไหนนะครับสถานการณ์ที่คุณกับเขาตัดสินใจเริ่มคบหากันถ้าเกิดคุณอยากจะคบกับเขาคนนี้นะ The World ครับโซเชียลมีเดียเลยนะครับสำหรับคน introvert คนติดบ้านทั้งหลายโซเชียลมีเดียคือทางออกครับ ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว โซเชียลมีเดียทั่วไปนี่แหละครับนะเพราะผมรู้สึกได้ว่าตัวคุณนะไม่น่าจะเล่นแอปหาคู่นะ High Priestess ออกมายืนยัน มาจากแรงปรารถนาของคุณจริงๆนะคนคนนี้ และคนคนนี้จะรู้ใจคุณมากเลย ถ้าคุณเวลาคุณนึกถึงเขาอะหรือนึกถึงเธอคนนี้เขาจะรู้เลยและเขาก็จะรีบทักบึ่งมาเลย ไม่รู้ว่าคุณมีแบบนี้ไหม นะครับ จะรีบทักรีบบึ่งมาหาเลยว่าเฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นะ Three of Pentacles เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกสบายใจ นะครับ น่าจะคบหากันมานานแล้ว 3 ปีบวกลบไม่เกินแน่ๆเลย Nine of Wands และ Nine of Pentacles รุ่นเดียวกับคุณนี่ เพื่อนคุณเลย หรือไม่ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่อายุห่างกันไม่เยอะ Nine of Wands Knight of Pentacles ห่างไม่ห่างกันมาก นะครับ น่าจะอยู่ช่วงหลายช่วงในชีวิตพร้อมกันกับคุณอยู่นะคนนี้ ก็ถือว่าดี ถ้าคุณตัดสินใจจะน้อมรับพลังงานนี้ก็โอเค แล้วแต่เพื่อนๆกันแล้วกันเนาะพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึกว่ามีความสุขอยากให้มันเป็นจริงก็กดน้อมรับคำทำนายเอาไว้นะครับนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์ที่ดีเพราะนี่คือรักที่คุณปรารถนา คุณต้องการใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง คุณต้องการสักคนหนึ่งให้เป็นแรงใจเป็นแรงไฟในการใช้ชีวิตต่อไปนะวันนี้ผมขอชื่นชมคุณหนึ่งอย่างคือคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันค่อนข้างยากสำหรับคนที่ introvert คนเก็บตัวมันยากอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยการที่คุณกล้าจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนที่ดีกว่า ผมชื่นชม ผมยกนิ้วให้นะครับขอให้คุณพยายามต่อไปสู้ๆนะครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขครับ ไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ